เท่านั้นแต่ข้างนอกตรงสวนหย่อมไม่มี หรือว่าเขายังไม่จัดมันสมควรจัดแล้วนะเพราะว่ามันใกล้ถึงได้เยอะ มันก็ได้พอกิน ไปเดือนๆแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีมากมายอะไร ยายอ้วนก็พอได้ใช้อย่างเดียว ทุกปีมีแต่ซื้อ ถามว่ายายอ้วนเป็นเป็นคนอะไรยายอ้วนเป็นคนอีสานอย่างเดียว ทุกปีมีแต่ซื้อ ถามว่ายายอ้วนเป็นเป็นคนอะไรยายอ้วนเป็นคนอีสาน ยายอ้วนมีแต่พอใช้ของยายอ้วนไปเดือนๆนี่แหละ มีแต่พอใช้จ่ายเพราะว่ายายอ้วนมีภาระเยอะใคร อย่าไปประกันอะไรให้ใคร ประมาณเนี้ย เออ เขาก็บอก ก็จะไปทำบุญ ไปทำบุญแล้วก็ไปตลาดไปซื้อกับข้าวแค่นั้นแหละไม่ ไปเที่ยวไม่ได้ไปกับเขาหรอกไม่ไม่ได้ไปหมดสิทธิ์ไม่ได้ไปนะ ตรุษจีนอีก อีกสองวันก็ไหว้ตรุษจีนแล้วเฮงๆปังๆกันนะคะ เราก็เลยเกิดมาชาตินี้เราก็ได้รับบุญตรงนั้นเยอะ แต่เราเรา ถ้าเราสร้างต่อไปหลังความตาย ผ่านไปผ่านมาแวะใดได้จ้ะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาได้ใช้จ่ายไป แค่นั้นเพราะว่าของมันก็แพงมากเนาะ เมืองนอกของก็แพงมาก เมื่อก่อนมันมันก็เหมือนกับคนมีบุญกับคนไม่มีบุญ เออชาติก่อนเขาเขาฝากไว้เยอะชาตินี้เขาก็เลยสบายหยุดนะคะ ถ้าจะหยุดก็คือไปทำบุญ แค่นั้นแหละ ก็มีแต่เรื่องแว่นอันนี้มันมันหลุดขามันหลุดบ่อย อันนี้ก็เลนเท่าไหร่เลนสี่พันกว่าเหมือนกันแต่ว่านะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ดีก็ต้องผ่านสำนักพญายมราชนะคะ ต้องผ่านอยู่แล้วผ่านอยู่แล้วถ้าใคร ไม่พูดไม่พูดก็คือไม่พูด เออถ้าบอกมาคำเดียวเออ ไม่มีนะ จ่ายเดือนเดือนไปไม่มีให้ใครมากู้มายืมนะคะยายอ้วนไม่ใช่คนรวยยายอ้วนคนหากินธรรมดา ไม่ใช่คนมั่งมีสีสุขอะไร ไปทำบุญกับกลับบ้านแค่นั้นกลับต่างจังหวัด ยายอ้วนเป็นคนสุรินทร์นะคะพ่อใหญ่เป็นคนโคราชแต่ภาพ ภาพที่ ตรงศาลศาลเจ้าพ่อหลักเมือง มีโคมไฟอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีริมน้ำช่วงนี้ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีกแล้วต้องไป หาซื้อผลไม้ซื้อมาอยู่แต่มันไม่ไม่ครบได้มาสี่อย่างไปทำบุญกับกลับบ้านแค่นั้นกลับต่างจังหวัด ยายอ้วนเป็นคนสุรินทร์นะคะ พ่อใหญ่เป็นคนโคราชพรขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ ยายอ้วน ยังเหลือเยอะเลยยังไม่ได้ วันนี้ก็ หมดไปหลายตังค์แล้ว ซื้อของกลับบ้านด้วยแล้วก็ ซื้อ ของ ก็เลย ต้องจำเป็น ต้องไปซื้อมั่งเออไปซื้อมั่งแล้วก็ สิ่งเดียวเป็นหมดทุกอย่าง คอยดูว่า เรื่องยาเขาก็ดีอยู่หรอกเขาเป็นหมอชั้นหนึ่งของศิริราช พ่อใหญ่เขาเป็นคนเขาเป็นคนขยันเขาเขาอยู่ตรงไหนเขาก็ทำอย่างนี้เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างเขาก็ทำอย่างนี้ไม่เคยหยุดไม่เคย สามสิบห้าสามสิบห้า เลยมาแล้วแหละ เพราะว่ามันเดือดเลยพฤศจิมาแล้ว แว่นอันนี้มันมันหลุดขามันหลุดบ่อย อันนี้ก็เลนเท่าไหร่เลนสี่พันกว่าเหมือนกันแต่ว่าน้อยจะมากก็ขอให้ลงทุกวัน ลงไปเรื่อยๆบางคนมันนานแล้วมัน ก็ หมอเบอร์หนึ่งแต่เขามาทำงานอยู่ตรงนี้มาทำงานสมุทรสาครโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วก็มาเปิดคลินิก ยาเขาก็ดีอยู่ กว่าก็จะสวดมนต์ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ก็กินเวลาไปเยอะนะ กินเวลาไปเยอะแล้วแล้วด้วย เราไม่ได้มีมากมายอะไรเรามีนิดหน่อยก็ใช้จ่ายในครอบครัวเราไม่ได้มีมาก เออถ้านัดวันไหนไกลขึ้นไปบนฟ้าแต่ยังไม่สูงมากยังไม่สูงมาก มองขึ้นไปเห็นเห็นอยู่เห็นลางๆอยู่ บันไดมันขึ้นไปบนยังไม่ไปไหนเลย แต่ก็ขยันส่งนั่นส่งนี่ให้ เขาก็เอาใจเป็นธรรมดาเนาะคือคำพามาเจอกันนั่นนะ พ่อพ่อพ่อเราสองคน ไป ต่างคนต่างมีใหม่เมืองสมุทรสาคร ปีที่แล้วสวยมากแต่ปีนี้ทำไมเหมือนเงียบๆจะมีโคมไฟเฉพาะใน ในในสายกว่าแล้วยังไม่เห็นสักที <laughs> หามาสองสองเดือนกว่าแล้วนะคะออกมาไลฟ์สดเนี่ยก็สองเดือนกว่าตั้งแต่เดือนธันวาไม่ได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะ ยายอ้วนยุ่งยุ่งอยู่เด้อพี่น้องยังบ่ทันได้ ตอบมูหลายอยู่ ทำไม่เคยหยุดทำไม่เคยหยุดทำทุกวันค่ะ จะเจ็บจะไข้จะป่วยจะหนาวจะร้อนทำหมดทำหมดส่งงานหมดไป ก็ก็เลยไปตัดสินใจไป ก็เลยได้ไป จ้องคอมไม่ดีทำอะไรไว้กลับมาหาทุกคน <laughs> กลับมาหาทุกคนนะคะ ไม่ไปไหนหรอกเราทำอะไรไว้ก็กลับมาหาเราหนาวมาก เฮาที่เขาครอบไว้ผักครอบผักเขาไว้เนี่ย มันจะมี มันลดมันเหลืออยู่สองพันกว่า ยายอ้วนก็เลยมันใส่มานานแล้วเป็นปีแล้วเป็นปี เป็นปีก็เลยว่าจะเปลี่ยนใหม่ ให้ครบนะจ๊ะ เอาให้ครบเอาให้ครบตามกฎตามเกณฑ์เขา ใครครบแล้วก็หานาทีแล้วขี้เกียจบางทีก็ถอดใจเหมือนกันนะ แต่ยายอ้วนก็ทำไปเรื่อยๆตามสเต็ป อืมไม่หยุดไม่หยุดจะได้น้อยได้มากได้เยอะ มันก็ได้พอกิน ไปเดือนๆแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีมากมายอะไร ยายอ้วนก็พอได้ใช้นี่ ยายอ้วนก็เออมันมีสิ่งรับผิดชอบเราก็ไม่สามารถจะช่วยคนอื่นได้ ตอบเพื่อนอยู่ตรง <laughs> หน้าพระนั่นแหละ ไม่ได้เข้าห้อง ไม่ <laughs> ได้เข้าห้องเขาก็เลย โมโห จะครบชั่วโมงจะลงใกล้จะได้ลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณเพื่อนทุกๆคนขอบคุณทุก พ่อใหญ่ไม่เคยไม่เคยหยุดทำงานพ่อใหญ่ทำงานทุกวัน ทำงานทุกวัน ไม่เคยหยุดวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดหกปีหกปีแล้ว หกปีกว่าแล้วหกปีกว่าแล้ว อืมก็อยู่มาได้อยู่มาอยู่มาได้อากงก็ เที่ยว ทั่วโลกเหมือนกันนะคะมีเพื่อนมันก็ดีตรงนี้แหละค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนนะคะ เฮงๆไปนะคะ ภาระเราก็เยอะแล้ว ถ้าเราให้เขาไป เขาก็มาเขาก็ คนเยอะเอาใจเป็นธรรมดา แต่เพื่อนก็ ยังไม่มีเยอะยังไม่มีเยอะนะคะยังมีน้อยฟ้า ฝันนานแล้วฝันนานแล้ว เพราะฉะนั้นยายอ้วนถึงไม่กล้าทำอันบางคนน่ะถึงวันก็นัดวันเราแล้วก็ไม่จ่ายเราอย่างเงี้ย มันก็ทำให้หงุดหงิดเนาะ เออเอ็นเอ็นคอ เพราะมันก้มมากก้มส่องโทรศัพท์มาก ก็ปวด ปวดแล้วก็มาปวดขมับตรงเนี้ย ก็มีน้ำชา ปกติวันพระจะไหว้แบบนี้ทุกวันทุกวันพระแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะไหว้แต่น้ำชาอย่างเดียวนะคะ เราตัดหนี้ไปเลยแต่เขาไม่พูดเราก็ไม่พูด <laughs> เขาไม่พูดเราก็ไม่พูด เออเธออยากเป็นหนี้ฉันเธอก็เป็นไป เราก็ ไปไปหาเอามาไปหาซื้อมานะคะไม่ได้ไม่ได้ทำเอง ไม่ได้ทำเองเพราะว่ามันยุ่ง ต้อง บอกได้แค่นั้นแหละ พอพอพอบอกได้สักหน่อยนะเริ่มอีกแล้ว ทุกวัน ให้ทุกวันไม่สบายก็หาหมอเออหาหมอพูดเรื่องหาหมอเนี่ย ไปหาหมอปวดเส้นใช้จ่ายไป แค่นั้นเพราะว่าของมันก็แพงมากเนาะ เมืองนอกของก็แพงมาก เมื่อก่อนไม้ก็จะมีเก้าอย่าง แล้วก็มีกับคงกับข้าวก็ยังไม่หา กับคงกับข้าวยายอ้วนนี่ก็ไปซื้อเอาไม่ได้ทำเองหรอกอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วย มันก็หายมันเกี่ยวกับไมเกรนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เออ มันมันก็หายรู้สึกว่าหายช่วงนั้นยายอ้วนเป็นเป็นหลายวันเลย ปวดสู้กันต่อไป คนไหนไม่มีภาระก็ดีไปอีกอย่าง คนไหนมีภาระก็สู้ สู้กันไปนะคะ ไม่ดี อืม มันก็อยากไปแบบ เออ เขาพอดีญาติ ทางแฟนเขาให้ ขอโทษขออภัยค่ะ ยายอ้วนช่วงนี้จะยุ่งอยู่สักสองสามวันนี้ วันนี้ก็ หมดไปหลายตังค์แล้ว ซื้อของกลับบ้านด้วยแล้วก็ ซื้อของ